ก็อย่างแรกนะคะ หนูรู้สึกแบบตื่นเต้นมาก ๆ ตอนที่ประกาศผล เพราะว่าหนูประกาศผลเขาเราเป็นคนสุดท้ายก็ใจแบบตุบๆๆๆเลย แล้วก็อยากขอบคุณพี่ ๆ ทุกคนเลยค่ะที่เข้าพี่ๆผู้เข้าประกวดอะนะคะ ที่เขาแบบคอยให้กำลังใจอะไรหนูอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่ staff ทุกคนน่ารักมากค่ะ
ดีใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเข้า <laughs> ก็เลยเออ it feels very good.
Same same ก็หนูตื่นเต้นค่ะ แล้วก็กังวลกับบทมาก ๆ ด้วย เพราะว่าบทค่อนข้างยาว แล้วก็มีเวลาจำน้อยมาก แต่ว่าพอได้ขึ้นไปแสดงจริง ๆ แล้วอะค่ะ ช่วงแรกๆมันก็ยังกังวลอยู่ แต่ว่าพอเริ่มไปเรื่อย ๆ มันก็แบบ feel ก็ไปตาม feel อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บทของหนูคือมันเป็น rom-com อะมันก็แบบว่าสบายๆแล้วก็แบบ improvise เองได้โอ้เพิ่งเรียนจบแบบว่าเรากำลังแบบว่ากำลังจะพักผ่อนแล้วเราก็ค่อยเข้าซีนดราม่าก็เลยไม่หนูไม่ค่อยอะไรเพราะว่าเออหนูไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเป็นครั้งแรกก็เลยอาจจะประมาณว่าเหมือนไม่เคยทำเลยไม่เคยมีข้อติ ก็เลยยังไม่กดดันค่ะแต่ว่าถ้ารอบต่อไปก็น่าจะกดดันขึ้นค่ะ
ก็อาจจะต้องศึกษาข้อมูลเรื่องการแสดงเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อ train ตัวเองแล้วก็ถีบตัวเองให้เท่ากับคนอื่นเขาด้วย
รู้สึกว่าเข้ารอบมาก็ต้องเอ่อ research เรื่อง acting นั่นแหละค่ะ เพราะว่าไม่ไม่ไม่มี experience เลย คือเรียกว่าแบบว่าศูนย์ ก็เลยแต่ว่าวันนี้ที่เหมือนกับแข่งแข่งขันเข้ามาก็คือเหมือนใช้ความเป็นตัวเอง ใช่ค่ะ character ของเรา หนูพูด Tinglish ค่ะ Thai กับ English Tinglish
สำหรับหนูนะคะ จะเป็นบุคลิกของหนูนี่แหละค่ะรอยยิ้มน่ารักน่ารักบวกกับนิสัยโก๊ะๆยังไงก็ฝากรักหนูเยอะๆนะคะ
พวกเราก็ฝาก In The Eight ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเชียร์พวกเราสองคนด้วยค่ะ ปัญน์กับมินนี่นะคะ